Good morning, how are you? I'm very well, thank you. Sit down. Good. Okay, students of Wang Kai Kangwon School and in English class in Pathom six slash two. And good morning, the teachers and our students in the other classroom or in the other school who are studying with us of Wang Kai Kangwon School or who are watching T V of Wang Kai Kangwon School too. Student or student in English class and in the other classroom or in the other school, I hope that you are very well, you are very good in English class and ready to study English too. Okay, are you happy today?
Yes, I'm happy.
Yes, I'm happy. Are you happy today?
Yes, I'm happy.
Good. Okay, the student, you say, yes, I'm happy. Yes, we are happy. And I hope that your friends in the other school are very happy in English class too. Uh, today we study English in the morning, the second hour on today. It is Wednesday. It is Wednesday we study the second hour. วันนี้เราเรียนภาษาอังกฤษเป็นชั่วโมงที่สองซึ่งเป็นช่วงเช้า อากาศมันเป็นไงลูกวันนี้ วันนี้อากาศเป็นไง ถ้านักเรียนจะถามคุณครูเกี่ยวกับเรื่องอากาศ นักเรียนจะถามคุณครูว่าอย่างไรดีลูก เรามาสนทนากันเรื่องอากาศ ถามคุณครูซิวันนี้อากาศอย่างไร ถามว่าอะไรลูก What is the weather like? นักเรียนบอกได้เงี้ย ถามวันนี้อากาศเป็นไง What is the weather like today? หรืออาจจะถามว่า How's the weather today? How's the weather today? เอ๊ะทำไมครูไม่ออกเสียง how's ครูใช้ apostrophe s หรือนักเรียนอาจจะใช้ how is หรือ how's ก็ได้ หรือ what is หรือ what's apostrophe s นะ What's the weather? How's the weather? The weather ก็คืออะไรนั่นเอง The weather สภาพอากาศ เราถามสภาพอากาศทั่วไป How's the weather? What's the weather? What's the weather like? Like ความความหมายที่นักเรียนจะบอก Oh, I like to eat ice cream. Like ตัวนี้ความหมายคือชอบ แต่ like ตัวนี้ความหมายคืออะไรลูก L I K E มีสองความหมาย เช่น I like to eat ice cream ฉันชอบทานไอศครีม แต่ what is the weather like today?
ฉันชอบวันนี้อะไร ใช่ไหมลูก ใช่เปล่า ใช่เปล่าว่าชอบไหม ไม่ใช่แล้ว ความหมายคือลักษณะอะไรลูก อ่า มันเป็นลักษณะอย่างไร ไรตัวนี้คือลักษณะหรือเหมือนเป็นยังไงคล้ายอย่างไรนะวันนี้ความหมายไม่ใช่ชอบแล้วนะคะอ่าเช่นครูถาม what is the weather like today วันนี้อากาศเป็นอย่างไร มีลักษณะอย่างไรมีลักษณะเป็นเช่นไรหรืออะไร อากาศเป็นอะไรลูกวันนี้อากาศ It's warm นักเรียนบอกวันนี้อากาศอบอุ่นใช่ไหมคะ It's warm หรือครูอาจจะบอกว่า oh today is a lovely day today is a lovely day วันนี้เอาใช้คำว่า lovely มาใช้ในสภาพอากาศและครูจะบอกว่าไงคะ วันนี้อากาศน่ารัก It is a lovely day today. It is a lovely day today. วันนี้อากาศน่ารัก อากาศน่ารักของครูนี่หมายถึงอากาศทำไมลูก อากาศเป็นไงลูก อากาศดี อากาศสดชื่น ใช่ไหมคะอ่าความหมายก็คืออากาศดีนั่นเอง นั่นเลยอาจจะใช้ a lovely day หรือ a nice day หรือ a beautiful day เรามาเปรียบเทียบกับสภาพอากาศได้ไหมลูก ได้ไหมลูก ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ เอาโห อ่ะ ตอนนี้ออกเสียงแล้ว เริ่มออกเสียงทีนิดแล้ว อ่ะ ลองบอกคุณครูซิวันนี้อากาศดีบอกว่าไงคะ วันนี้อากาศดีบอกว่าไงคะ อ่ะดังๆลูก ฮะ โอ้ยกระซิบอยู่ข้างหูไม่ได้ยิน อ่ะดังๆค่ะ วันนี้อากาศดีบอกว่าไงคะ Is is a อะไรลูกอ่ะเบาๆดังๆสิลูก อะไร อ่า มีคนบอกแล้วชยุทธบอกว่า it is a nice day ถือว่าอากาศดีได้ไหม ได้อ่ะ anything else อย่างอื่นอีกนะ It is a beautiful day โอ้วันนี้อากาศดี อากาศสวยงาม อ่ะ ต่อไปอีกอะไรได้อีกคะ It is a lovely day ก็ได้ รวมแล้วเป็นอากาศดี เราใช้ประโยคเหล่านี้ได้ หรือถ้าครูถามว่าโอ้ what is the weather like today วันนี้นักเรียนรวมเลยว่าอากาศดี It's a lovely day. It is a beautiful day. It is a clear sky เพื่อนบอก It is a clear sky คืออะไรลูก ท้องฟ้ามันแจ่มใส It's a nice day วันนี้อากาศดี หรือ It's a beautiful day เราใช้อย่างนี้ แต่ถ้าอากาศไม่ดีอะลูก วันนี้อากาศไม่ดีเลย It is a bad weather. Is a bad weather อ่ะพร้อมกันสิคะวันนี้อากาศไม่ดี Is a bad weather. Bad ก็คือไม่ดีนะ It's a bad weather. It's a good weather. วันนี้อากาศดี It's a fine weather. เราใช้ได้หมดเลยนะในเรื่องสภาพอากาศ อ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าวันนี้คุณครูให้นักเรียน อยู่สัปดาห์ของการอะไรลูก เฉลิมฉลองใช่ไหมคะ ในเรื่องวันอะไรลูก Father's Day หรือ Father's of Land พ่อแห่งแผ่นดินของเรานะ วันนี้เราก็ร่วมถวายพระพรพระองค์อีกครั้งหนึ่ง อ่ะโอเค Look at the first slide and everybody in English class and in the classroom give say to the King of Thailand. อ่ะโอเค Look at the first slide. เรามาถวายพระพรพระองค์ท่านมาพร้อมกัน One two three. Again, louder please. One, two, three. Very good. Okay, the student in the world, in Thailand, in the other classroom and English class. Okay, you say, long live His Majesty the King. Okay, good. And next. Good. Okay, the children in the world เด็กๆทั่วโลกเลย uh, Thai people, Thai children, uh, we love our king นะทุกๆคนนะคะ พวกเราทุกคนประชาชนชาวไทยหรือเด็กชาวไทยทุกคน love ก็คือรักพระเจ้าอยู่หัวของพวกเรานะคะ We love our king. Long live the king of Siam. สยามก็คือประเทศไทยเรานั่นเองใช่ไหมคะ And long live the king of Thailand หรือนั่นอาจจะใช้ long live His Majesty the King คำว่า His Majesty ก็ย่อมาจากคำว่าอะไรลูก มาจากคำว่าอะไรลูก มาจากคำว่า H ใช่ไหมคะ แล้วก็ point แล้วก็ M ใช่ไหมคะ H M อันนี้นะ เป็นตัวย่อที่เราเขียนไว้นะ เวลาเราอ่านจริงๆ เราก็ต้องอ่านคำว่า His Majesty ความหมายก็คือ the King ความหมายหมายถึงพระมหากษัตริย์นั่นเองนะคะนะขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานนะคะ เอาละค่ะ เรา greeting with your friend again and invite your friend to in English class. เรามาบอกเพื่อนปลายทางก่อน เอ๊ะมาเริ่มเรียนกันแล้ว อ่ะบอกเพื่อนปลายทางพร้อมกันค่ะ Welcome.
Good. On Wednesday, December the seventh. อย่าลืมออกเสียง th ด้วย เวลานักเรียนเขียนได้เขียนได้ถูกต้อง S อะไรคะ อ่ะ spell seventh. S E V E N T H. Oh, very good. และอย่าลืมดูด้วย ถ้าคุณครูบอกว่า on Wednesday ใช้กับวัน ใช่ไหมคะ และถ้าครูใช้กับเดือนอย่างเดียวครูจะใช้ on ไหมลูก ใช้อะไรลูก in December ใช้เดือนอย่างเดียว แต่ถ้าเดือนนั้นมีอะไรลูก มีวันอยู่ด้วย เราก็ใช้ on ใช้ถูกต้องด้วยนะคะ โอเค แล้วพบกันวันนี้โอ้ใกล้ๆแล้ว the seventh นะ of December วันนี้วันที่ เจ็ด ของเดือนธันวาคมแล้วนะคะ โอเค อ่า เดี๋ยวคุณครูบอกข่าวว่า โอเน็ต โอเน็ตเราจะเลื่อนไปสอบในวันที่ อะไรคะ อ่า next year ปีหน้าเลย แต่เดือนอะไรคะ เดือนกุมภาพันธ์คือ February the fifteenth วันที่ สิบห้า เดือนกุมภาพันธ์นะคะ โอเค อ่ะ Greeting with the song เรามาทักทายด้วยเสียงเพลงโอ้วันนี้เดี๋ยวมีคนร้องเดี่ยวเลยเนี่ย คนนู้นน่ะ ข้างหลังน่ะ นะ อ่ะ พร้อมกัน Hello, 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 hi to you. Hello, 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 hi to you. We are so glad you came today. We will learn and work and play. Oh, hello, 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 hi to you. Hello, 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 hi to you. Hello, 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 hi to you. We are so glad you came today. We will learn and work and play. Oh, hello, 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 hi to you. Good. โอเคอ่ะทีนี้คุณครูถามเกี่ยวกับเนื้อร้องก่อนนั้นบอกคุณครูดูคำนี้มี verb หรือคำกริยาอะไรบ้าง คำไหนที่เป็น verb? Which verb are they? มี play อ่ะได้แล้ว play work อะไรอีก play work อะไรคะ learn good อะไรอีกลูกหืม สิ่งที่กระทำได้ก็มีนั่นบอกครูว่า play work learn อะไรคะ came แต่นี้คุณครูไม่ได้ใช้คำครูใช้ came came เป็น verb ช่องที่สองของคำว่า come come came come ทำไมครูใช้ came สิ่งที่นักเรียนมาเรียนแล้ววันนี้ came ความหมายคือมานะเป็น verb ช่องที่สองของคำว่า come ให้รู้ให้รู้จักนะคะ อันนี้เป็น verb มี came มี learn มี work and มี play แต่ helping verb helping verb คือ verb ช่วยก็จะมี is am are จะมี will แล้วต่างนะคะ we are are นี่เป็น helping verb เป็น verb to be will ก็เป็น verb to will นั่นเองนะคะ มีด้วย เดี๋ยวเราจะมาเรียนลึกอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะเรามาเรียนเรื่องของเราคือ seasons and climate seasons and climate.